สวัสดีครับ ผมนายภูมิเชษฐ์ เกยุมาจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์สาขาวิชาการออกแบบนิเทศศิลป์ชั้นปีที่หนึ่งนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมารีวิวแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า ออกกำลังกายที่บ้านนะครับผม สามารถดาวน์โหลดได้ทาง App Store และ Play Store ทุกเวอร์ชันนะครับผม ก็ตัวของแอปจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นรูปคนกำลังวิดพื้นอยู่นะครับผม ก็จะมาเริ่มรีวิวเลยนะครับผมก็เริ่มจากเข้าไปที่ตัวของแอปพลิเคชันก่อนนะครับ ก็ตัวหน้าแอปพลิเคชันจะประมาณนี้นะครับผม จากนั้นเขาจะให้เราเลือกว่าเราอยู่เป็นเพศไหนนะครับผม ก็ผมเป็นเพศชายก็เลือกเพศชายแล้วก็กดถัดไปนะครับผม พอต่อมาเขาจะถามประมาณว่า เราต้องการเน้นบริหารส่วนไหนของร่างกายนะครับผม ผมก็ขอเน้นเป็นเอ่อเลือกเป็นหน้าท้องแล้วกันนะครับ ก็กดถัดไปเลย อันนี้ก็ถามว่า เป้าหมายคือต้องการจะลดน้ำหนักเพื่ออะไรครับอันนี้เป็น ผมเอาเป็นเพื่อลดน้ำหนักแล้วกันนะครับ ก็กดถัดไป อันนี้เป็น ถามว่า อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้ในการออกกำลังกายของเราครับผม ของผมเป็นเพื่อปรับปรุงสุขภาพนะครับผม ก็กดถัดไปนะครับ ต่อมาว่า เขาจะถามว่าเราสามารถวิดพื้นได้กี่ทีแล้วครับผม อารมณ์เหมือนว่า ความสามารถในการออกกำลังกายของเราอยู่ในขั้นไหนนะครับผม ผมก็เป็นผู้เริ่มฝึกแล้วกันนะครับ กดถัดไป ตอนนี้ก็เป็น ระดับกิจกรรมในการออกกำลังกายของเราว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม ก็ของผมเป็นเอ่อ เอาเป็น active ปานกลางนะครับผม กดถัดไป แล้วก็นี่เป็นเป้าหมายที่เราจะออกกำลังกายว่าหนึ่งสัปดาห์จะออกกี่วันครับ ผมเป็นผู้เริ่มต้นก็ออกสักสี่วันก่อนนะครับ ถัดไปและนี้เป็นให้เลือก ว่าน้ำหนักของเราอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนสูงนะครับผม ก็กด รับแผนการฝึกนะครับผม ตัวแอปจะคำนวณว่าเราต้องออกกำลังกายแบบไหนนะครับ เราก็กดคำว่าเริ่มเลยครับผม อันนี้โฆษณาขอโทษนะ แค่นี้ครับ ตัวแอปก็จะมีบอกว่า เราจะออกกำลังกายใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ ตัวนี้ตัวแอปบอกว่าเราจะใช้เวลาในการออกกำลังกายประมาณ เจ็ดนาทีนะครับผม ถ้าเกิดเราทำทั้งหมดนี้ ตัวของ เอ่อท่าแรกน่าเป็นของเอ่อท่ากระโดดตบนะครับผม ตัวแอปบอกว่าให้เรา ออกกระโดดตบทั้งหมด ยี่สิบ วินาทีนะครับผม แล้วก็จะมีบอกว่าเมื่อเราทำเสร็จ เราจะได้บริหารในกล้ามเนื้อส่วนไหนนะครับผม นี่ก็จะเป็นส่วนของ ตัวของต้นขา น่อง สะโพก แล้วก็กล้ามอก ไหล่ครับผม แล้วกดถัดไปนะครับผม ก็อันต่อมาก็จะเป็นตัวของวิดพื้นทั้งหมดหกครั้งนะครับผม อาจจะมีบอกว่าทำยังไงที่ถูกต้อง ก็บอกว่าได้กล้ามเนื้อส่วนไหนนะครับผม ของผมจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด รูปแบบนะครับผม อันที่สามจะเป็น ท่าวิดพื้นวางเข่านะครับผม ทำทั้งหมดสี่ทีครับผม ตัวแอปก็จะเหมือนเดิมครับผม ก็จะมีบอกวิธีการทำจำนวนที่ทำแล้วก็ ทำมาแล้วกล้ามเนื้อส่วนไหนที่จะได้พัฒนานะครับผม อันที่สี่ก็จะเป็น ท่าวิดพื้นสี่ครั้งนะครับผม ก็มีบอกขั้นตอนการทำ บอกจุด ที่กล้ามเนื้อเราจะพัฒนา เหมือนอันอื่นๆนะครับผม ก็อันที่ห้าก็จะเป็น ตัวของ ท่าวิดพื้นแขนกว้างนะครับผม ก็ทำทั้งหมดสี่ครั้งนะครับผม ก็จะมีบอกวิธีการทำ แล้วก็กล้ามเนื้อส่วนไหนที่เราจะได้นะครับผม ก็มาถึงอันที่หกแล้วนะครับ ก็ เป็นท่าวิดพื้นเอียงขึ้นทั้งหมดหกครั้งนะครับผม มีบอกขั้นตอนการทำที่ถูกต้อง เมื่อทำเสร็จกล้ามเนื้อส่วนไหนเรา จะพัฒนา ขึ้นนะครับผม ก็ท่าที่เจ็ดก็จะเป็น ท่าวิดพื้นแบบวางเข่า สี่ครั้งอีกเหมือนเดิมครับผม เราทำเสร็จก็จะได้กล้ามเนื้อส่วนไหนนะครับผม อีกอันนึงก็จะเป็นท่าวิดพื้น สี่ครั้งเหมือนเดิมครับผม แล้วก็ทำเสร็จก็ได้กล้ามเนื้อส่วนไหนมีขั้นตอนการบอกนะครับผม ก็เป็นท่าวิดพื้นแขนกว้างสี่ครั้งนะครับผม เหมือนเดิมเลยครับ เขาบอกวิธีการทำ กล้ามเนื้อที่ได้ แล้วก็ท่าที่สิบก็จะเป็นท่าของท่ายืดงูครับผมทำทั้งหมด ยี่สิบ วินาทีนะครับผม จะมีบอกวิธีการทำกล้ามเนื้อส่วนไหนที่จะได้พัฒนาขึ้นเมื่อเราทำ ก็อันสุดท้ายที่เขาแนะนำก็จะเป็นนี่ครับ ท่ายืดหน้าอก ยี่สิบ วินาทีนะครับ ตัวรูปเขาจะมีตัวอย่างโชว์ว่าทำยังไง หลักการทำ ควรทำไว้กี่วินาที เมื่อทำเสร็จเราจะพัฒนากล้ามเนื้อส่วนไหนนะครับผม ตัวของแอปก็จะมีให้สามารถกดเริ่มต้นได้นะครับผมอย่างนี้ ก็เขาจะจับวิให้เรานะครับผม ก็ ตัวแอปก็จะมีคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ